เฮียว่าไหนคือกะเพราไหนคือโหระพา ไม่ใช่ทั้งคู่
ผิดทั้งคู่ คนเยอะมาก photobook ไปเลยสิคะคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับปิวอีกครั้งใน JustWhy ทำไมต้องดูนะคะ และวันนี้ก็ตามสัญญาค่ะ จากที่ปิวสามารถกดบัตรนิ่งเฮีย EP7 ได้นะคะทุกคน ก็เลยจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศรอบๆงานนะคะ ตอนนี้ปิวอยู่ที่สยามพารากอนนะคะ เดี๋ยวกำลังจะเดินไปที่ชั้น 6 เนาะตรงสยามภาวลัยนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เตรียมตัวที่จะต้องไปตรวจ ATK นะคะ แล้วก็ไป standby ตรงนั้นให้พร้อมเผื่อเขามีกิจกรรมอะไรใด ๆ หรือเรียกรวมพลนะคะ ไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวปิวพาทุกคนไปดูบรรยากาศรอบๆดีกว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ตื่นเต้นมากอะทุกคนคือแบบมันใกล้เข้ามาทุกทีแล้วโอ้ยเอาจริงก็ยังไม่แน่ใจนะว่าเขาลงทะเบียนกันตรงไหนแต่ว่าน่าจะอยู่แถวๆชั้น 6 เฮ้ยทุกคนนี่เริ่มเห็นบรรยากาศรอบๆงานแล้ว คนเยอะมาก คนเยอะมากค่ะดูดิเจอที่ตรวจ ATK แล้วอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราไปตรวจ ATK กันน่าจะเป็นตรงนี้นะทุกคนเดี๋ยวขอไปตรวจ ATK ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันใหม่นะจ๊ะ
A few moments later.
ทุกคนไปแย่จมูกเสร็จแล้วไม่รู้เขาโกรธอะไรดูดิน้ำตาไหลเลยอ่ะเดี๋ยวถ้าผลเป็นยังไงจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะทุกคนเจ็บมากทุกคนฟิวรอดแล้วนะคะ ก็คือผลออกมาแล้วตรงนี้เลยนี่สามารถเข้างานได้นะคะ อย่างแรกเลยที่เราต้องไปทำก็คือไปลงทะเบียนนะคะทุกคนก็คือเอาตัว QR code เนี่ยไปสแกนแล้วเราก็จะได้บัตรเข้างานตัวนี้มานะตอนน่ารักมากทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมาดูว่าเราอ่ะจองโซนอะไรไว้ ซึ่งโซนของปิวเนี่ยเป็นโซนสีเหลืองนะคะ ก็คือมารับ wristband ที่เป็นตัวสีเหลืองแล้วก็ยังได้รูปทั้งหมดอีก5ใบตรงนี้นะจ๊ะเดี๋ยวมาแกะให้ดูว่ารูปจะเป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวแกะอันนี้ให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะชาดาโอ้ยน่ารักทุกคนคือต้องบอกว่ารูปน่ารักมาก Oh my god Oh my god Oh my god รูปน่ารักมากมากคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้วนะคะอยากให้ถึงเวลาเร็วๆแล้วอ่ะเดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในไม่รู้จะตั้งกล้อง react ให้ได้หรือเปล่าแต่ว่าจะพยายามออกมา recap ว่าข้างในโรงเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน และก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็คือได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ photobook ไปเลยสิคะเดี๋ยวไว้จะ unbox ให้ดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ยตายตายตายเดินผ่านโซนของฝากที่ไรก็โดนตลอดโดนตลอด ตอนนี้ก็จะเริ่มเข้าไปดูได้แล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อแถวเพื่อขึ้นไปดูกันค่ะ
ที่นั่ง O39 นะครับ ครับเดี๋ยวเชิญด้านในได้เลยครับ
O39 ค่ะ โอ้ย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  เฮีย โอ้ยเกินไป อ้า โอ้ โอ้ โอ้โอ้ my god oh my god oh my god โอ้โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ อ้า โอ้ย
เกื้อ ไม่ไหวแล้ว เฮียทำไมอะ
เฮียจะพาหนูเกื้อไปห้องนอนไง
ไปทำไมอะ
ก็หนูเกื้อบอกไม่ไหวเองไม่ใช่หรอ
ไม่ได้ไม่ไหวแบบนั้นซะหน่อย
เฮียจะพาหนูเกื้อไปพักในห้องเฮียไง
เรา เตรียมอาหารกันต่อดีกว่าครับ
พลังชีวิตต่ำจริงๆนะหนูเกื้อ
เออใส่เสื้อซะหน่อยโอ้ย
ทานสิ ยำไข่เค็มฝีมือเฮียเลยนะ
โอ้ย ยำไข่เค็ม
เดี๋ยวพอเราทานเสร็จอะไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน เฮียมีอะไรดีๆให้หนูเกื้อดูด้วย
โอ้ยอะไรดีๆ
ดูอะไรอีกอะ
คิดดีไม่ได้เลย
โอ้ยเฮีย จะให้เกื้อมาดูดีๆก็ไม่ได้ต้องปิดตาด้วย
เฮียชอบเวลาหนูเกื้อโวยวาย น่าแกล้ง
เฮีย ให้เกื้อเปิดตาได้ยังอะ
Oh my god!
เฮ้ย ของเฮียเหรอครับ
อยู่ในบ้านเฮียก็ต้องเป็นของเฮียสิ
เออว่ะ ขอโทษครับเฮีย เกื้อตื่นเต้นไปหน่อยอ่ะเกื้อไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับว่าเฮียก็ชอบ sport car เขาด้วยอ่ะ เกื้อขอลองขับได้ไหมครับ
ได้สิ
เออเอาเส
ขึ้นมาสิ
เฮียจะไปไหนครับ
ก็ไปขับรถเล่นไง
โอ้โห เฮียเอ
เมื่อคืนเฮียไปทำอะไรมาเหรอครับ
เออ
แค่ไปดื่มกับไอเดียนิดหน่อยอะ
นิดหน่อยที่ไหนกัน เมื่อคืนเฮียกลับมา ก็พูดไม่รู้เรื่อง ไม่ยอมกลับคอนโดด้วย ดื่มน้ำก่อนนะครับ
โอ้ยเอ็นดูอ่ะ
หรือเป็นเพราะเดียวขอให้เฮียกลับมาอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
โอ้ย
เฮียไม่ได้ตอบคำถามเดียวเลยนะครับ
ไม่ต้องคิดมากนะ เฮียไปอาบน้ำก่อน
โอ้ย เซ็กซี่เวอร์ ว้าย ว้าย โอ้ยมันใหญ่เต็มตามากแม่ โอ้ขายของไปเลย ว้ายว้ายโอ้ย ว้าย ว้าย ว้ายว้ายโอ้ย โอ้ย โอ้ย
ชอบเต้นเหรอครับ ที่ชื่อคนเดียวเพราะว่าชอบพูดคนเดียวแบบนี้ใช่ไหม
เออ
ถึงเป็นไม่หายสักที
เปล่านะครับ ใครๆก็พูดคนเดียว เกื้อก็พูดคนเดียว พูดคนเดียวไม่แปลกนะครับเฮีย
แล้วที่พูดคนเดียวเนี่ย ได้คำตอบหรือเปล่า
คิดว่าได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่า ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่
โอ้ย
ที่คนเดียวคิดไปเอง ไม่มีอะไรถูกสักอย่าง
โอ้
ได้ยินหมดเลยเหรอครับ
ย
อยู่บ้านคนเดียวเหงาไหม
ว้าว โอ้ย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  เฮียอีเฮียอี อ้า
เฮียว่าไหนคือกะเพราไหนคือโหระพา
ไม่ใช่ทั้งคู่
ผิดทั้งคู่
เดี๋ยวเฮียพาไปดู
อ้าว
โอ๊ย คุณนี้จะยังไงอ่ะ คุณนี้จะยังไง
ก็ทำงานอยู่แต่เนี้ยแหละ มันน่าเบื่อครับ แล้วนายล่ะ มาทำอะไร
เออ
เรา มาเอาของให้ตึงอ่ะ พอดีลืมไว้อ่ะ
ไม่รอมาพรุ่งนี้ละครับ
นายนี่ก็ต่อปากต่อคำเก่งจัง เกื้ออยากจะรู้จะตายอยู่แล้วเนี่ย ว่าเพนทากอนมีอะไร ทำไมเฮียไม่เคยให้เกื้อมาเลยสักครั้งอ่ะ
พร้อมนะหนูเกื้อ
ครับ
โอ้โห บุญเปรมจ้ะ
เอาเว้ยเหรียญ
เคยได้ยินแต่ชื่อ ไม่เคยเจอตัวจริงพี่ ตัวจริงคุณเกื้อนี่น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
มึงสนใจซูเปอร์ไบค์ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
กูสนใจไม่ได้หรอวะ
หรือว่ามึงซื้อให้หนูเกื้อ
ไม่พาคนเดียวมาด้วยหรอ ทิ้งน้องไว้ที่บ้านอะ ไม่เป็นไรหรอ
เออ สั้นๆ
จริงเหรอพี่ จริงพี่เป็นงั้นจริงเหรอ
เคยเห็นตอนมันเต้นเปล่า
อีกเหรอ อุ้ย
<laughs>
เพลงดีมาก ก็อิ่มหนำสำราญกับ EP 7 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถือว่าเป็นการแบบเปิดบรรยากาศมุมใหม่โลกใหม่ บอกเลยว่าเป็นอีก EP หนึ่งที่แบบครบรสครบเรื่องและเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของทุกๆคู่เลยนะคะ สังเกตได้ว่าตอนนี้เนี่ยเสียงคือเริ่มหายแล้ว เพราะว่าในโรงคือกรี๊ดแตกมากทุกคนน่าจะเห็นแบบโอ้โหซีนไหนคือเลิศคือกรี๊ดจนคอแตก เชื่อว่าใครที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยก็น่าจะฟินไม่แพ้กันเนาะแต่ว่าแบบถือว่าเป็นตัวแทนละกันที่มาเปิดบรรยากาศให้กับแฟนๆชาว madan ทุกๆคนเลยนะคะ ยังไงถ้าชอบเนี่ยไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง madan.fun ไว้ให้ปิวด้วยนะคะ และถ้ามีโอกาสเนี่ยจะพาไปดูบรรยากาศงานหรือกิจกรรมต่างๆ อย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ปิวและ JustWhy ทำไมต้องดูต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้านะคะ แล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ บาย